หลายคนคิดว่าเส้นเลือดในสมองตีบเกิดขึ้นแค่กับคนแก่เท่านั้น แต่ความจริงแล้ว โรคนี้เกิดขึ้นได้กับทุกวัย และที่น่ากลัวที่สุดคือ มันมักจะไม่มีอาการเตือนล่วงหน้า วันนี้เราจะมาฟังเคล็ดลับการป้องกัน และการดูแลสุขภาพเส้นเลือดสมอง จากคุณหมอญี่ปุ่นผู้เชี่ยวชาญ ดรโคบายาชิ ที่อายุ 93 ปีแล้ว แต่ยังคงแข็งแรงและมีสมองใสกิ๊ก จากประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยมากกว่า 60 ปี และงานวิจัยเรื่องสุขภาพสมองที่ทำมาตลอดชีวิต มาเริ่มกันที่อาการเตือนที่หลายคนมักจะมองข้าม 7 อาการเตือนของเส้นเลือดในสมองตีบที่คุณต้องรู้ อาการแรกที่คุณหมอโคบายาชิเน้นย้ำเสมอคือ การเวียนหัวกระทันหัน โดยเฉพาะตอนลุกขึ้นยืน หรือเปลี่ยนท่าทาง อาการนี้เกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ หลายคนคิดว่าเป็นเพราะอ่อนเพลีย แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นสัญญาณเตือนจากเส้นเลือดที่เริ่มแคบลง อาการที่ 2 คือความจำสั้นที่เกิดขึ้นบ่อยขึ้น ไม่ใช่ลืมเรื่องเก่าแก่ แต่ลืมเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น เช่น วางกุญแจไว้ตรงไหน เพิ่งคุยอะไรกับใครไป หรือเพิ่งจะทำอะไร นี่คือสัญญาณที่สมองเริ่มขาดออกซิเจน อาการที่ 3 คือการพูดติดอ่าง หรือหาคำพูดไม่ได้ แม้ว่าจะรู้ว่าอยากจะพูดอะไร บางทีอาจจะเป็นแค่ครู่เดียว แล้วก็กลับมาพูดได้ปกติ แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยต้องระวัง อาการที่ 4 คือมือเท้าชา หรือแขนขาอ่อนแรงเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะข้างใดข้างหนึ่ง บางครั้งอาจจะรู้สึกเหมือนมีมดคลาน หรือเสียดสีผิวหนัง อาการนี้มักเกิดตอนเช้าหรือหลังจากนั่งนานๆ อาการที่ 5 คือปวดหัวรุนแรงกระทันหัน ไม่เหมือนปวดหัวปกติที่เคยมี รู้สึกเหมือนถูกฟาดหรือถูกตอก บางครั้งมาพร้อมกับอาเจียน การมองเห็นเบลอหรือไม่ชัด อาการที่ 6 คือสายตาเบลอหรือมองเห็นภาพซ้อน โดยเฉพาะข้างใดข้างหนึ่ง หรือมองไม่เห็นมุมใดมุมหนึ่ง บางคนอธิบายว่าเหมือนมีม่านบังตา และอาการสุดท้ายคืออาการคลื่นไส้อาเจียนที่มาพร้อมกับเวียนหัว โดยเฉพาะตอนเช้าหรือเมื่อเคลื่อนไหวหัว หลายคนคิดว่าเป็นอาหารเป็นพิษ แต่ถ้าไม่มีไข้ร่วมด้วย อาจเป็นสัญญาณจากสมอง 5 สาเหตุหลักที่ทำให้เส้นเลือดในสมองตีบ สาเหตุแรกที่คุณหมอโคบายาชิเน้นมากที่สุดคือ ความดันโลหิตสูง นี่คือศัตรูเงียบที่ทำลายผนังเส้นเลือดอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเราจะไม่รู้สึกตัว ความดันโลหิตที่สูงเกิน 140/90 เป็นเวลานาน จะทำให้เส้นเลือดแข็งตัว หนาขึ้น และในที่สุดก็แคบลง สาเหตุที่ 2 คือไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะคอเลสเตอรอลชนิดร้าย หรือ LDL ที่สูงเกิน 130 มิลลิกรัม เมื่อรวมกับการอักเสบของผนังเส้นเลือด ไขมันจะไปเกาะตัวสะสม จนกลายเป็นคราบหินปูนทำให้เส้นเลือดแคบลง สาเหตุที่ 3 คือเบาหวาน น้ำตาลในเลือดที่สูงเรื้อรัง จะทำให้เส้นเลือดเสียหาย เพราะน้ำตาลจะไปเกาะติดกับโปรตีนในผนังเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดแข็งและแคบ โดยเฉพาะเส้นเลือดเล็กๆ ในสมอง สาเหตุที่ 4 คือการสูบบุหรี่ และการดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาด สารพิษในบุหรี่จะทำลายผนังเส้นเลือดโดยตรง ส่วนแอลกอฮอล์ในปริมาณมาก จะทำให้ความดันโลหิตเต้นผิดปกติ และทำลายตับ ซึ่งจะส่งผลต่อการควบคุมไขมันในเลือด และสาเหตุสุดท้ายคือความเครียดเรื้อรังและการนอนไม่พอ เมื่อเราเครียด ร่างกายจะสร้างฮอร์โมนเครียดที่ทำให้ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นเร็ว และเส้นเลือดตีบ ส่วนการนอนไม่พอจะทำให้ร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมเส้นเลือดได้อย่างเต็มที่ 6 วิธีป้องกันเส้นเลือดในสมองตีบที่ทำได้ง่ายๆทุกวัน วิธีแรกคือการออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่ไม่ต้องหนักมาก แค่เดินเร็วๆวันละ 30 นาที หรือ 150 นาทีต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายจะช่วยให้หัวใจแข็งแรง ความดันโลหิตปกติ และช่วยให้เลือดไหลเวียนดี การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ การทำสวน หรือการเต้นรำ ล้วนเป็นการออกกำลังกายที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ วิธีที่ 2 คือการกินอาหารที่ดีต่อหลอดเลือด อาหารที่คุณหมอโคบายาชิแนะนำคือ ปลาที่มีไขมันดี เช่น ปลาแซลมอน ปลาซาบะ ปลาทู อย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ผักใบเขียว ผลไม้สีสันสดใส ถั่วต่างๆ และน้ำมันมะกอก หลีกเลี่ยงอาหารทอด อาหารที่มีเกลือมาก และอาหารแปรรูป วิธีที่ 3 คือการดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว การขาดน้ำจะทำให้เลือดข้นขึ้น ไหลเวียนช้าลง และเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือด โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ความรู้สึกกระหายน้ำลดลง ต้องตั้งเวลาดื่มน้ำสม่ำเสมอ วิธีที่ 4 คือการจัดการความเครียด การทำสมาธิ การฟังเพลงที่ชอบ การอ่านหนังสือ การพูดคุยกับคนที่รัก หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้ผ่อนคลาย จะช่วยลดฮอร์โมนเครียด และทำให้ความดันโลหิตปกติ วิธีที่ 5 คือการนอนหลับให้เพียงพอ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืน และนอนในเวลาเดิมทุกวัน ระหว่างที่เรานอน ร่างกายจะซ่อมแซมเส้นเลือดที่เสียหาย และช่วยควบคุมความดันโลหิต หากนอนไม่หลับควรหาสาเหตุและแก้ไข แล้ววิธีสุดท้ายคือการตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ วัดความดันโลหิต ตรวจน้ำตาล ตรวจไขมันในเลือด อย่างน้อยปีละครั้ง หากมีความเสี่ยงสูง ควรตรวจบ่อยกว่านี้ การรู้ตัวเลขของตัวเองและควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ คือการป้องกันที่ดีที่สุด 4. อาหารที่ช่วยบำรุงเส้นเลือดสมอง อาหารประเภทแรกที่คุณหมอโคบายาชิแนะนำคือ อาหารที่มีโอเมก้า 3 สูง นอกจากปลาแล้วยังมีเมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย วอลนัท และน้ำมันจากพืช โอเมก้า 3 จะช่วยลดการอักเสบของเส้นเลือด ลดการแข็งตัวของเลือด และช่วยให้เส้นเลือดยืดหยุ่นดี อาหารประเภทที่ 2 คือผักผลไม้สีม่วงและสีแดงเข้ม เช่น บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ องุ่นดำ กะหล่ำปลีม่วง และผักโขม ในผักผลไม้เหล่านี้มีสารแอนโทไซยานิน ที่ช่วยเสริมสร้างผนังเส้นเลือดให้แข็งแรง และป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ อาหารประเภทที่ 3 คือผักใบเขียวเข้ม เช่น ผักโขม ผักโขม กระเพรา โหระพา และบรอกโคลี ผักเหล่านี้มีไนเตรตธรรมชาติที่จะช่วยขยายเส้นเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และมีใยอาหารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล และอาหารสุดท้ายคือถั่วและเมล็ดธัญพืช เช่น ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ งาดำ งาขาว และข้าวกล้อง อาหารเหล่านี้มีวิตามินอ e, แมกนีเซียม และใยอาหารสูง ที่ช่วยลดความดันโลหิต ควบคุมน้ำตาล และบำรุงเส้นเลือด 3. สิ่งที่ห้ามทำหากไม่อยากให้เส้นเลือดในสมองตีบ สิ่งแรกที่ต้องหลีกเลี่ยง คือการกินเกลือมากเกินไป คนไทยกินเกลือเฉลี่ยวันละ 10-12 กรัม ในขณะที่ควรกินแค่ 5 กรัมต่อวัน เกลือส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากการใส่เกล็ดเกลือ แต่มาจากอาหารแปรรูป เช่น ลูกชิ้น ไส้กรอก ปลาป่น น้ำปลา ซอสต่างๆ ขนมปัง และอาหารกระป๋อง การกินเกลือมากจะทำให้ร่างกายกักน้ำ เลือดมีปริมาณมากขึ้น และความดันโลหิตสูงขึ้น สิ่งที่ 2 คือการกินน้ำตาลและแป้งจากอาหารแปรรูปมากเกินไป โดยเฉพาะน้ำอัดลม เค้ก คุกกี้ ขนมหวาน และข้าวขาว น้ำตาลและแป้งเหล่านี้จะทำให้น้ำตาลในเลือดกระโดดสูงขึ้นเร็ว และลงเร็ว การเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะทำให้เส้นเลือดเสียหาย หากกินบ่อยๆ จะเพิ่มความเสี่ยงของเบาหวานและโรคหัวใจ และสิ่งสุดท้ายที่ต้องหลีกเลี่ยง คือการนั่งนานๆ โดยไม่ขยับตัว โดยเฉพาะการนั่งดูทีวี หรือเล่นโทรศัพท์เป็นชั่วโมงชั่วโมง การไม่ขยับตัวจะทำให้เลือดไหลเวียนช้า เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือด และทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงลง ควรลุกขึ้นเดินหรือยืดเส้นยืดสายทุก 30 นาที เมื่อไหร่ที่ควรไปพบแพทย์ทันที หากมีอาการปวดหัวรุนแรงกระทันหันที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือรุนแรงกว่าที่เคยเป็น ร่วมกับอาการอาเจียน มองเห็นเบลอ หรือเดินเซ นี่คือสัญญาณอันตรายต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที หากมีอาการแขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งกระทันหัน พูดไม่ชัด หน้าเบี้ยว หรือเข้าใจภาษาไม่ได้ นี่คือสัญญาณของโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก ต้องรีบไปโรงพยาบาลภายใน 3 ชั่วโมง เพื่อให้ได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูงสุด หากมีอาการเหล่านี้แบบเป็นช่วงๆ แล้วหายไป ก็ไม่ควรละเลย เพราะอาจเป็นสัญญาณเตือนก่อนที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบจริงๆ ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุและป้องกัน คุณหมอโคบายาชิมักจะบอกผู้ป่วยเสมอว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา การดูแลเส้นเลือดสมองไม่ใช่เรื่องยากหรือซับซ้อน แค่เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ก็สามารถลดความเสี่ยงได้มาก การกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การจัดการความเครียด การนอนหลับเพียงพอ และการตรวจสุขภาพเป็นประจำ เป็นเพียงการลงทุนเล็กๆ แต่ให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ ที่สำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นวันนี้ อย่ารอให้มีอาการ อย่ารอให้แก่กว่านี้ เพราะสุขภาพที่ดีเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้กับตัวเองและคนที่รัก อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพเส้นเลือดสมองไม่ใช่เรื่องของแพทย์คนเดียว แต่เป็นเรื่องของเราทุกคน การที่เรารู้และเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราสามารถมีชีวิตที่ยืนยาว และมีคุณภาพได้ สุขภาพดีเริ่มต้นจากการเลือกที่ดีในแต่ละวัน แต่ละมื้อ แต่ละนาที เมื่อเราสร้างเป็นนิสัย มันจะกลายเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนตลอดชีวิต